งงบรรยากาศตอนอยู่ในรถจังเลยตอนที่สีกาถวายเคยอยากรู้จังเลยที่ไปที่มาฉันเช้าฉันเพลสงสัยประเด็นฉันเคยสีกาดึกดื่นหาเป็ดนอกวัดนอกวาเพื่อเหตุปวดลาต้องหาวิธี ผีเน่าลงผุคิดว่าบรรลุแล้วทางธรรมแต่มาฉันเป็ดรอบคำถึงรถพระธรรมเลยนะหลวงพี่เป็ดแก่ลีลาคงประเคนท่าถวายอย่างดีผิดศีลกาเมแล้วนะหลวงพี่แอบฉันของดีเวลาค่ำคืนอารมณ์มาในรถกล้าวคลึงเคลียคลอสมาธิคงมีไม่พอจีวรสบายหลุดไหลลงพื้นอดกลั้นไม่อยู่ลงเข้ารวบรัดกัดกลืนหลวงพี่พลาดท่าให้สีกาหืนขาดลมทั้งยืนสมีทันใด ความจริงที่แผ่ออกโหนกระแสรายการหมอปลามาร่วมทำการเรื่องที่ชาวบ้านให้การสนใจ พระกับสีกามารศาสนาทั้งสองทำไปจะพลาดหรือผิดเพราะว่าอะไรเป็นพระอย่าไปกระหายสีกา